Vlog เชียงราย EP สุดท้ายมาแล้วค่ะ เพื่อนก็พามาที่ไร่ฉุยฟงนะคะทุกคนบรรยากาศดีมากค่ะ แล้วก็เราก็มาแกล้งๆทำเป็นเก็บชานะคะ เพื่อมาถ่ายรูปนี่เป็นแฟนคลับจากประเทศลาวนะคะ ดีใจมากที่มาทักกันค่ะ นี่เป็นเมนูทั้งหมดที่เราสั่งนะคะ ก็คือสั่งเยอะมากค่ะ นี่เป็นมันโถใบชานะคะ หอมมากอันนี้อร่อยมากค่ะ เป็นใบชากรอบนะคะเอาตักไม่หล่นหล่นอีก แล้วก็ทานกับน้ำจิ้มแบบนี้นะคะ ก็จะรู้สึกว่ากรอบแล้วก็หอมอร่อยไม่ขมนะคะ นี่ค่ะเป็นเมนูแล้วก็ทานกับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เมนูสั่งมาเยอะมาก มันโถใบชาก็นุ่มๆหอมๆนะคะ นี่เป็นขนมค่ะ เสร็จแล้วก็เดินทางมาที่แม่สายนะคะ นี่เป็นบ้านเพื่อนค่ะ บ้านเพื่อนที่พาเรามาทั้งทริปนะคะ นี่เป็นบ้านที่เขากำลังต่อเติมนะคะ อันนี้ใช้คำว่าต่อเติมนะคะ นี่เป็นมื้อที่รอคอยค่ะ คือทานข้าวบ้านเพื่อนนะคะ เป็นเมนูชุดใหญ่มากค่ะ บางเมนูเนี่ยเพิ่งเคยทานครั้งแรกเลยนะคะ อย่างเมนูนี้นะคะ ปลาฟู่หยงค่ะ เพิ่งเคยทานครั้งแรกเลย เป็นอาหารยูนานนะคะ ก็คือเป็นปลากระพงนึ่งไข่ขาวนะคะ อันนี้เป็นเนื้อผัดกับผักกาดดองนะคะ ทานกับมันโถ อันนี้เป็นต้มยำกุ้งนะคะ ปลาฟู่หยงเนี่ยก็คืออร่อยแบบอร่อยมากค่ะ อันนี้เป็นข้าวกั้นจินนะคะ ของโปรดคุณบอยเลยค่ะ อันนี้ปลาผัดขึ้นช่ายนะคะ เนื้อผัดผักกาดดองนะคะ ทานกับอันนี้เลยค่ะ มันโถ ซุปเสฉวนนะคะ นี่เป็นลาบคั่วค่ะอันนี้เป็นเห็ดทอดนะคะ แล้วก็ยำแมงกะพรุนค่ะ อันนี้เป็นผักแกล้มนะคะกับข้าวกันจินนะคะ วิธีทานหลาย ๆ คนก็คงรู้แล้วล่ะเนอะก็คือมีหอมมีกระเทียมนะคะ มีพริกแห้งแล้วก็คลุกๆกันประมาณนี้นะคะ เวลาทานก็จะรู้สึกหอมๆนัวๆมากเลยนะคะ คุณบอยนี่เป็นเมนูที่ request ตลอดเลยค่ะ นี่เป็นชมหน้าของเพื่อนๆนะคะ แล้วก็ญาติผู้ใหญ่ที่เรามารบกวนนะคะ อันนี้เป็นผักชนิดหนึ่งที่อร่อยมากชื่อผักอะไรใครทราบช่วยเขียนบอกหน่อยนะคะ มันรสชาติคล้ายๆหัวไชเท้าค่ะ แต่ทานกับข้าวกันจินแล้วแบบอร่อยสุดๆเลยค่ะ มันมีความเผ็ดๆนิดๆนะคะ อร่อยมากค่ะ นี่เป็นข้าวแรมฟืนนะคะ ทานครั้งแรกในชีวิตเลยค่ะ แล้วก็มันหนุบหนับมันอร่อย ทานกับเหมือนน้ำจิ้มถั่วค่ะ อร่อยสุดๆเลยค่ะ นี่ตักหลายรอบมากนะคะ ก่อนกลับนะคะ เพื่อนก็พามาที่ร้านใจปันนะคะ เป็นคาเฟ่ที่แม่สาย vibe ดีมาก น่ารักมากนะคะ อาหารก็เป็นฟิวชั่นประมาณนี้ค่ะ ก็สั่งเป็นพวกสปาเกตตี้สลัดนะคะ แล้วก็มีกาแฟ มีเครื่องดื่มสดชื่นมากค่ะ นี่ค่ะอาหารประมาณนี้ นี่ค่ะอยู่บนเครื่องแล้วค่ะ เตรียมตัวจะกลับแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันที่ vlog หน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม vlog เชียงรายของเจี๊ยบนะคะ เจอกันค่ะ